จนแล้วยังไม่เจียมอีกเป็นแค่หมาวัดแต่อยากจะเด็ดดอกฟ้าเหรอ
คุณจำคำพูดของคุณไว้ด้วยนะ และอย่ามาเสียใจภายหลังนะ
งานแต่งงาน เรื่องใหญ่ขนาดนี้ แกไม่ให้พ่อไปด้วยแน่นะ
พ่อ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ และเรื่องเนี้ยผมจัดการเองได้
<laughs> จัดการเองงั้นเหรอ อ่ะแล้วของล่ะ
ของอะไรอะพ่อ
เอา ก็ของที่แกจะต้องเอาไปสู่ขอผู้หญิงไง
เอ้ยนั่นนี่พ่อ ผมลืมซะสนิทเลยอะ
อืม อืม เนี่ย เป็นแหวนที่คุณย่าให้พ่อไว้ แกเอาไปสิ
เฮ้ย ย่านี่ ดีกับผมมากเลยนะครับ
อ้าว แล้วพ่อล่ะ
<laughs> พ่อก็ด้วยครับ
อ่ะแกจะไปไหนก็ไปไป
ครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะพ่อ ขอบคุณมากนะครับ
ฮัลโหล ตามคุณหนูไปด้วย
เบล
ซัน มาได้ไงเนี่ย
เบล ก็วันนี้เป็นวันครบรอบ3 ปีของเราไง ฉันก็เลย มีของจะให้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เบลรู้ไหม แหวนวงเนี้ย เป็นแหวนของย่าฉันนะ ฉันให้เบลนะ
ขอบใจนะซันแต่ว่าวันนี้เบลติดธุระเบลนัดกับลูกค้าไว้ยังไงซันกลับบ้านไปก่อนเลย
แต่ซันจองร้านอาหารไว้แล้วซันกะจะ
ซันเบลไม่ว่างจริงวันนี้เบลไม่สะดวกเลยอะเดี๋ยวเราค่อยนัดเจอกันวันหลังนะนะซันกลับไปก่อน
ก็ได้ อันนี้ ดอกไม้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยนัดเจอกันเนาะวันนี้เบลรีบมากเลยอะซันนะนะเอากลับไปก่อน นะ
ถ้างั้น ซันกลับก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยนัดเจอกันบ๊ายบาย เอ้าคุณเทน
รอนานไหมครับ
มาแล้วเหรอคะพอดีคุณแม่รออยู่ที่ร้านแล้วอะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่กันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณซัน คุณ
คุณเทน ยังไงอ่ะก็ฝากธุรกิจที่บ้านให้ด้วยนะคะ
แหมคุณน้าก็พูดเกินไปครับ ขอแค่คุณน้าเนี่ยมอบน้องเบลให้กับผม ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาครับ
ถ้างั้นงานแต่งงานของเรา นี่ นายเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
เบล นี่มันเรื่องอะไรกันนะเบลฮะ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
ผมก็เป็น
นี่ขอโทษนะซัน เราไม่ได้เป็นแฟนกัน
เบล เบลพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะเบล
ซัน เรื่องระหว่างเราอะมันเป็นไปไม่ได้หรอก เบลไม่ได้ชอบซันแล้ว
เบล คนพวกนี้มันบังคับเบลมาใช่ไหม มานี่มาเบลเดี๋ยวซันพาออกไปนะ
เฮ้ย ว่าน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยนะ จะคู่ควรกับน้องเบล กูว่ามึงเนี่ย มาทางไหนเนี่ยก็กลับไปทางนั้นเลยดีกว่า
ใช่ ซันลืมเบลเหอะ
นี่ อย่ารบกวนคุณเทนเขาเลย ใส่หัวไปได้แล้ว
ไอ้พวกนี้มันบังคับใช่ไหมพูดไปเลย
นี่ซันทำไมเข้าใจอะไรยากอีเนี่ยฮะ ไม่มีใครบังคับแรงนั้นน่ะเบลไม่ได้ชอบซันแล้วไปไหนก็ไปไป นี่เรานั่งกันเถอะค่ะ อย่าให้คนแบบนี้มันมารบกวนเวลาเราเลย เชิญค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนสวยๆอย่างเบลเนี่ย ต้องมีพวกแมงหวี่แมงวันมาเกาะแกะ
เบล เบลทำอย่างนี้ทำไมอะ
ก็เพราะว่ากูเนี่ย รวยกว่ามึงไง
ซันเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ซันขอแหวนของซันคืนด้วย
แหวนอะไร ไม่มี
ก็แหวนที่ซันให้เบลไปไง ซันขอคืนด้วย
นี่ ของที่ให้คนอื่นแล้วเนี่ยจะเอาคืนได้ยังไง ตลก
เบลรู้ปะ ว่าแหวนวงเนี้ย มันสำคัญกับซันแค่ไหน มันเป็นแหวนของวงตระกูลของซัน คนอย่างเบลอะ มันไม่เหมาะหรอก
นี่
เบล พี่ว่าเราคืนมันไปเถอะ จะได้จบ
ใช่ คืนมันไปเถอะนี่แหวนแค่นี้เองคุณเทนน่ะเขาซื้อให้ได้เป็นร้อยวงพันวงเลยนะลูกไม่มีปัญหา อืม
อ่ะ เอาคืนไปเลย
โท ก็นึกว่าแหวนอะไร ที่แท้มันแค่แหวนธรรมดาวงเดียวนี่เอง
ผมขอคืนด้วยครับ
อยากได้คืนเหรอ เอาไป
เฮ้ย นี่ โอ้
ขอโทษทีว่ะ พอดีมือมันลื่น แย่จังเลยนะ อยากได้เท่าไหร่อ่ะ ว่ามาเลย
30 ล้าน
30 ล้าน โอ้ แค่ไปแค่แหวนเก่าๆวงนี้ด้วยนะ คิดได้ไงวะ
นี่ แกคิดเรื่องเงินจนเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ผมไม่ได้พูดเล่น ผมพูดจริงๆ30 ล้าน ห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว
เอาไป 3,000 ไม่ต้องทอนนะ
นี่คุณ
ไม่พอใจเหรอ แต่ดูจากสภาพชุดที่มึงใส่แล้วเนี่ย ยังไม่ถึง 3,000 เลยด้วยซ้ำมั้ง
คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
นี่พอได้แล้วซัน เอาเป็นว่าเบลจะให้ซันเพิ่มก็แล้วกันนะ เฮ้ย 2,000ถือว่าค่าที่เรารู้จักกันมาก่อน ได้แล้วก็รีบไปซะ
เบลเอาเงินให้มันทำไมอ่ะ
แม่ ที่รักก็วันนี้เป็นวันดีของเรานี่คะเบลก็แค่ไม่อยากให้คนแบบเนี้ยมันมาทำให้บรรยากาศเราเสีย ให้มันไปเถอะค่ะ2,000เนี่ย มันจะได้รีบไปไง ยืนอะไรอยู่อะรีบไปดิ
จ่ายค่าแหวนผมมาก่อน แล้วผมจะไป
นี่ แกคงไม่ได้อยากได้แหวนหรอกนะ ดูท่าทางแล้วเนี่ยแกอยากจะได้ลูกสาวฉันมากกว่า จนและยังไม่เจียมอีกเป็นแค่หมาวัดแต่อยากจะเด็ดดอกฟ้าเหรอ
คำก็จน สองคำก็จน ผมถามจริงนะ คุณรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใครอะ
แกเป็นใคร แกมันก็เป็นแค่เด็กกำพร้าแม่ที่โตมากับพ่อ แล้วพ่อแกจะมีเงินสักเท่าไหร่กันเชียว ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลูกสาวฉันเนี่ยฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี แกเนี่ยไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกสาวได้ดีเท่าฉันหรอก แกกับฉันเนี่ยมันคนละระดับกันเข้าใจไหม
ก็ได้ คุณจำคำพูดของคุณไว้ด้วยนะ และอย่ามาเสียใจภายหลังนะ
คิดจะมาแย่งผู้หญิงกับกู รู้ไว้นะ คนอย่างมึง เหมาะที่จะอยู่ใต้ตีนกูมากกว่า
เกิดอะไรขึ้นครับ คุณซัน คุณซัน นี่คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใครเนี่ยเป็นอะไรบ้างไหมครับคุณซัน
ไม่เป็นไรครับ
คุณซันน่ะ ใครวะ
<coughs> คุณซันเนี่ยเป็นลูกค้า VIP ของทางร้านเรานะครับ
มันเนี่ยนะ
นี่ มันแค่คนจนกระจอกกระจอกมันจะเป็นลูกค้า VIP ได้ยังไงจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกครับคุณซันเนี่ยเป็นลูกค้า VIP ของทางร้านเราจริงๆ
กับไอ้แค่ลูกค้า VIP เนี่ย มันจะซักแค่ไหนกันเชียววะ หรือว่ามึงเนี่ยอยากจะมีปัญหากับหุ้นส่วนใหญ่ของร้าน
หุ้นส่วนใหญ่ของร้าน คุณคือ
ใช่ ฉันคือคุณเทน
อ๋อ คุณเทนเองเหรอครับ โอ้ยวันนี้เป็นเกียรติกับทางร้านเรามากเลยครับ ที่คุณเทนมากินข้าวที่นี่ งั้น เดี๋ยวผมเชิญคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปให้นะครับ คุณซันครับ เชิญออกไปได้เลยครับ
สมน้ำหน้า
โธ่ เมื่อกี้ยังเป็นลูกค้า VIP อยู่เลย ตอนนี้โดนไล่ออกจากร้านซะละ น่าสงสารนะ
คุณเทนครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมน่าจะเข้าใจผิดนิดหน่อยนะครับ บัตร VIP ของคุณซันเนี่ย น่าจะเป็นชื่อของคนอื่นมากกว่าครับ
อ๋อ นี่แกเอาบัตรคนอื่นมานะ ถึงว่าล่ะ ถ้าเป็นลูกค้าที่มีหน้ามีตาเนี่ย ฉันก็คงจะรู้จักไปละ
ขโมยมาหรือเปล่า ตรวจสอบหน่อยก็ดีนะ
ครับ
ฉันว่าแกเนี่ย เอาบัตรมันคืนเลยดีกว่า ไม่งั้นว่าร้านของแกเนี่ย อาจจะเสื่อมเสียชื่อก็ได้นะ
โอ้ได้เลยครับคุณเทน คุณซัน ผมขอบัตรคืนด้วยครับ
ผมไม่คืนให้ครับ
ขอบัตรคืนหน่อยครับ
อันนี้มันของผมครับ ผมไม่ให้ครับ ผมไม่ให้เองครับ นี่คุณจะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
คุณเทนคุณเทน
คุณเนี่ยปล่อยนะครับปล่อย
คุณเทน คุณเทน
ปล่อยนะครับ
มาด้วยปะ
ที่รักที่รักที่รักเป็นไรบ้างคะแม่
ไอเด็กเมื่อวานซืนแกทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ ทำไมแกเป็นคนอย่างนี้ฮะ
ถอยไปให้หมด
ท่านมาที่นี้ได้ยังไงครับ
นายเป็นใคร
ผมเทนไงครับท่าน ที่เดือนที่แล้วท่านเปิดสัมมนา ผมตั้งอยู่แถวหลังสุดอะนี่ผมยังได้ลายเซ็นจากท่านเลยนะครับ
อ๋อ จำได้ละ และนี่เธอก็อยู่ในงานนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าน ท่านจำดิฉันได้ด้วยเหรอคะ <laughs> บริษัทของดิฉันน่ะเป็นบริษัทลูกของท่านไงคะ
เอ๊ะ แต่ว่าถ้าฉันจำไม่ผิดนะ ฉันไม่เคยเชิญพวกนายไปนี่ แล้วพวกนายไปอยู่ในงานนั้นได้ไง อ๋อ แสดงว่าพวกนาย ไปพบกันที่นั่นใช่ไหม
ท่านคะ คือที่ครอบครัวพวกเราแต่งงานกันเนี่ยเป็นแค่เชิงธุรกิจเองค่ะ
ใช่เหรอ
พอได้แล้วพ่อ พ่อ ผมบอกแล้วไงว่าเรื่องนี้ผมจัดการเองได้ นี่ พ่อจะมาทำไมเนี่ยฮะ
ก็ถ้าพ่อไม่มาเนี่ยพ่อจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มีคนที่จะกล้ารังแกลูกชายของพ่ออยู่อ่ะ ตอนแรกอะฉันก็ไม่รู้นะว่าใครอะที่กล้าที่มายุ่งกับลูกชายของฉัน ที่แท้ก็เป็นพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้านี่เอง แถมยังเป็นบริษัทลูกเล็กๆอีก ยังกล้าที่มาหือกับลูกชายฉันเหรอ ฮะนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ รู้ไหมคนที่ถือรองเท้าให้ลูกชายของฉันเนี่ยฮะตำแหน่งนี้ยังไม่เหมาะกับพวกแกเลย เอาล่ะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ย พวกแก ไม่ใช่บริษัทลูกของฉันอีก
ท่านคะ แม่
นี่รู้สึกว่าที่ดินที่ร้านนี้ตั้งอยู่ เป็นที่ดินของบริษัทเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ฉันมีงานให้แกทำ แกทำยังไงก็ได้ให้ร้านเนี่ยไม่อยู่บนที่ดินของฉัน เข้าใจไหม
ครับ
ไปลูกกลับบ้านเรากัน
ครับพ่อ
แม่ เซนทำยังไง ซัน ซัน ซันยังรักเบลอยู่ใช่ไหมอะเมื่อกี้เบลขอโทษนะ ซันยกโทษให้เบลนะ เบลไม่รู้จริงๆว่าซันเป็นลูกชายบริษัทใหญ่ขนาดเนี้ยให้โอกาสเบลนะ
คงไม่ได้อะเบล เพราะคนอย่างซันเนี่ย มันไม่เหมาะสมกับคนที่ ฐานะสูงส่งอย่างเบลหรอก ซันขอตัวก่อนนะ
ซันซันแม่ซันซัน ซัน เฮ้ย